ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารปภ.รายงานยังคงมีสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ 2 จังหวัดเร่งคลี่คลายสถานการณ์และช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยเมื่อวานนี้ 3 มีนาคม 2565 เวลาประมาณ 9:50 น.ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.รายงานจากอิทธิพลของหย่อมความอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรง ส่งผลทำให้มีฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ในห้วงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ถึง 3 มีนาคม ทำให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่ 7 จังหวัด ได้แก่จังหวัดนราธิวาส ยะลา นครศรีธรรมราช พัทลุง ปัตตานี สงขลา และตรัง รวมแล้ว 44 อำเภอ 227 ตำบล 1,122 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบแล้ว 59,563 ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิต 1 รายโดยปัจจุบันยังมีสถานการณ์ในพื้นที่ 2 จังหวัดได้แก่นราธิวาสและปัตตานีรวม 10 อำเภอ 55 ตำบล 264 หมู่บ้าน 9,419 ครัวเรือน สถานการณ์ในภาพรวมจังหวัดนราธิวาสระดับน้ำลดลงแล้ว ขณะที่จังหวัดปัตตานีระดับน้ำทรงตัว ซึ่งปภ.ได้ร่วมกับจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลัง พร้อมเร่งสูบน้ำที่ท่วมขัง จากพื้นที่รวมถึงสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในฐานะกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง หรือกอปภก.รายงานจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทย ประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรง ส่งผลให้มีฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ ในห้วงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ถึง 3 มีนาคม ทำให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่ง ในพื้นที่ 7 จังหวัดได้แก่จังหวัดนราธิวาส ยะลา นครศรีธรรมราช พัทลุง ปัตตานี สงขลา และตรัง รวมแล้ว 44 อำเภอ 227 ตำบล 112 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบแล้ว 59,563 ครัวเรือน โดยมีผู้เสียชีวิต 1 ราย ปัจจุบันยังมีสถานการณ์ในพื้นที่ 2 จังหวัด ได้แก่จังหวัดนราธิวาสและปัตตานี รวมแล้ว 10 อำเภอ 55 ตำบล 264 หมู่บ้าน 9,419 ครัวเรือนดังนี้ 1 จังหวัดนราธิวาส เกิดน้ำไหลหลากในพื้นที่ 3 อำเภอ ได้แก่อำเภอสุไหงโกลก อำเภอสุไหงปาดี อำเภอเมืองนราธิวาส รวม 14 ตำบล 102 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบแล้ว 3,712 ครัวเรือน ระดับน้ำลดลง 2 จังหวัดปัตตานี เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ 7 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองปัตตานี อำเภอหนองจิก อำเภอยะรัง อำเภอทุ่งยางแดง อำเภอสายบุรี อำเภอไม้แก่น และอำเภอยะหริ่ง รวมแล้ว 41 ตำบล 162 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบแล้ว 5,707 ครัวเรือน ระดับน้ำทรงตัว สำหรับการแก้ไขปัญหา และให้การช่วยเหลือประชาชน ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ประสานจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยทหารในพื้นที่ อปท อปพร อาสาสมัคร มูลนิธิ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลัง พร้อมนำเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ และเครื่องจักรเครื่องกลด้านสาธารณภัย อาทิ เรือ รถไฟฟ้าส่องสว่าง เครื่องสูบน้ำ เร่งระบายน้ำท่วมขังในทุกพื้นที่ รวมถึงจัดเจ้าหน้าที่ที่สำรวจและประเมินความเสียหาย พร้อมดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง ทั้งนี้ประชาชนสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือทางไลน์ ปภ.รับแจ้งเหตุ 1784 โดยเพิ่มเพื่อนทางไลน์ ID @1784DDPM และสายด่วนนิรภัย 1784 ตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย